นี่ก็ปลูกมาได้ 3 ปีปีนี้ละ แต่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลก็เลยยังเล็กนะครับเนาะ แต่ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆโตขนาดไหนนะครับ 3 ปี ของผมยังเล็กอยู่เลยนะครับ บางต้นก็ใหญ่แล้วนะครับ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็เล็กนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเลย เพิ่งมาตัดหญ้า แต่ว่าวันนี้จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ใส่วันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีผสมอินทรีย์ครับ เป็นมูลค้างคาวนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดู บางต้นก็ยังเล็กอยู่เลย นี่ครับ ปุ๋ยที่ใส่วันนี้ ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มูลค้างคาว สีดำนะครับ มูลค้างคาว เป็นมูลค้างคาวแท้นะครับ ใส่ได้ดีนะครับ ตัวนี้ นี่ก็ใช้วิธีหว่านเอานะครับ นี่ก็ใช้วิธีหว่านเอานะครับ โอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ หญ้ารกมากเลยนะครับเนี่ย ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลนะครับ บางต้นก็ใหญ่ต้นก็เล็ก เราก็ต้องหมั่นตรวจมาดูแลใส่ปุ๋ยนะครับ ถึงจะดีอันนี้ก็ประมาณสัก 4-5 ปีแล้วก็จะได้กรีดครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับต้นเล็กต้นนี้ มีกิ่งแขนง ออกมาใกล้ๆต้นโคนอย่างนี้นะครับ เราไม่ควรเอาไว้นะครับต้องตัดทิ้งเลยนะครับนี่ เราอย่าเก็บไว้นะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่า ในอนาคตต้น ลำต้นจะไม่สวยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอากรรไกรตัดมาก็เลย หักอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแต่งเอานะ นี่อย่าปล่อยไว้นะครับนี่ หักทิ้งได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีมีดก็หักเลย ต้นนี้ หักทิ้งเลยนะครับ ปลูกวันนี้ก็หวัง ที่จะกรีดในวันหน้านะครับ เราต้องตั้งใจดูแล เอาใจใส่นะครับ แล้วก็ ดูแลให้ดีได้กรีดในอนาคตแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ